We started strong, but it all went wrong when you told me Sunday. We don't have time to complete this rhyme, but we'll do it someday.
One day, suffice to say,
We've gone astray,
and we can't delay.
Finding our way. Those one days and some days
Will last a month or someday.
until we do.
สำหรับวิดีโอนี้เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องของพ่วงนะครับ พ่วงของมอเตอร์ไซค์นะครับ แบบ ล้อเดี่ยวล้อเดี่ยวนะครับ ซึ่งผมก็เห็นในต่างประเทศเขาทำกันครับ ต่างประเทศ ฝรั่งเขาทำกันเนาะแล้วทำไมคนไทยอย่างเราจะทำกันไม่ได้ล่ะอ่ะเราก็เลยมาลองทำกันดูก็ ออกมาเป็นอย่างที่ท่านผู้ชมเห็น ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ทำขั้นผมไม่ได้ทำขั้นตอนในการทำนะครับ เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่ามันจะออกมาเป็นยังไง แต่ว่าหลังจากที่ผมทดสอบแล้วก็ปรับปรุงมาสักพักใหญ่ๆก็ โอเค ใช้ได้ปกติครับอ่ะเรามาดูกันเลยรายละเอียดมีอะไรบ้าง อันดับแรกก็เป็นชุดยึดนะครับ ชุดยึดกับตัวรถนะครับ ผมก็ยึดบริเวณพักเท้าพักเท้าคนซ้อนนะครับของ CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ไม่ได้ทำการเจาะรูหรืออะไรแต่อย่างใดนะครับ ก็ใช้น็อตเบอร์สิบเจ็ดยึดแล้วก็รองด้วยแหวนนะครับ ตัวสวิงอาร์มครับ ตัวสวิงอาร์มก็ ก็เป็นเหล็กเหล็กกล่องนิ้วคูณนิ้วนะครับทำขึ้นสองชั้นนะครับ เพื่อได้เพิ่ม ประสิทธิภาพของการรับน้ำหนักนะครับ ทีนี้มาเรื่องของชุดบูชนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น บังคับเลี้ยวซ้ายขวานะครับ ก็จะเป็นบูช บูชเนี่ยจะเป็นบูชประตูประตูเหล็กนะครับ หาซื้อได้ตามกูเกิลเฮาส์ตามโฮมโปรอะไรประมาณนั้นครับ หน้าตาแล้วก็เดิน เหล็กนะครับ ถ้าเป็นพวกอ่าเป็นกระดูกเป็น เป็นโครงหลักๆ ผมก็ใช้เหล็กที่มีความโตก็เป็นสองนิ้วคูณนิ้ว นิ้วคูณสองนิ้วนะครับ เดินก็เส้นขอบนอกก็จะเป็นหนึ่งนิ้วอ่ะไล่มาจนถึงชุดท้าย ชุดท้ายก็เดินมาก็เป็นโครงเหลี่ยมธรรมดาเนาะมาก็ชุดสวิงอาร์มสวิงอาร์มก็ใช้ตัวเหล็กเส้นโตก็คือใช้นิ้วนิ้วคูณสองนิ้ว แล้วก็ทำบูช บูชก็บูชข้างหลังก็จะเป็นสำหรับสวิงอาร์มก็เป็นบูชตัวโตหน่อยเพราะว่ามันต้อง เอ่อมันต้องได้ทำงานอยู่ตลอดนะครับ ทำงานหนักหน่วงแล้วก็มาเป็นโช้คโช้คก็เป็นโช้คของเมดร้อยเป็นรถรุ่นเก่า yamaha เมดร้อยนะครับใส่ข้างเดียวใส่ตัวเดียวดูก่อนก็ ค่อนข้างจะนิ่ม นิ่มยวบๆเลยนะ เด้งดึงเด้งดึงอ่ะล้อก็เป็นล้อแม็ก สิบเจ็ดนิ้วธรรมดาก็ไม่มีอะไร ทีนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องของน้ำหนักนะครับ น้ำหนักของของที่ผมใช้อยู่นี่ก็เป็นกล่องข้างในก็บรรจุสายไฟนะครับ น้ำหนักโดยประมาณก็กล่องละสิบกิโลสองกล่องก็ยี่สิบกิโลฮะ ยี่สิบกิโลก็ ก็เด้งดึงเด้งดึงเลยครับ ก็ค่อนข้างจะ หนักเกินไปแล้ว เดี๋ยวต้องทำการ set up โช้คโช้คใหม่นะ แต่ว่าจุดประสงค์หลักๆของผมคือผมไว้ขนจักรยาน ก็ถ้าขนจักรยานได้สองคันก็โอเคละ เวลาเราจะไปกับครอบครัวหรืออะไรแบบนี้นะครับ สามารถลากจักรยานไปได้ด้วย อ่า ประมาณนั้น เดี๋ยวผมจะให้ดูคร่าวๆนะครับ ก็มิติของตัวรถก็จะยาวขึ้นนะครับ ยาวขึ้นกว่าเดิมอยู่เท่าตัวเลย เวลาขับขี่ก็ ต้องระมัดระวังกันด้วย ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของ top speed top speed เป็นไงบ้าง ผมไม่กล้าลอง top speed ครับ พูดตรงๆ ผมก็แต่ว่าผมก็เคย ผมเมื่อคืนผมลองดูก็ได้ร้อยสิบคือพอแล้วร้อยสิบคือปกติผมก็ขับแค่นั้น ขี่แค่นั้น ก็ มันมันก็จะเป็นยังไงความรู้สึกมันก็จะหนักหน่วงครับ เหมือนมีคนมาซ้อนอยู่ที่ที่ท้ายรถ หนักหนักหน่วงๆอ่า การเข้าโค้งล่ะ การเข้าโค้งก็เข้าโค้งได้ปก ก็ไม่เชิงว่าปกติก็เหมือนมีคนซ้อนท้ายนะครับ มันก็จะหนักก็จะเหนืดขึ้นเนาะ เวลาเราเข้าเราก็จะไม่พลิ้วเหมือนอย่างที่เราขี่รถเปล่าๆประมาณนี้ แต่ว่าแฟนเอ่ออย่างอื่นก็แทบจะไม่แตกต่างจากเดิมนะครับ ลองพลิกโค้งซ้ายขวาก็น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นในตรงตรงท้ายเนี่ยมันจะไม่มีผลกับการพลิกเท่าไหร่ แต่ว่ามันจะมีผลกับ อัตราเร่งนะแล้วก็เวลาเบรกเราจะรู้สึกได้เลยว่ามันหนักขึ้นมันหน่วงขึ้น สำหรับวิดีโอนี้ก็ก็คงไม่มีอะไรแล้วเนาะเดี๋ยวถ้าเกิดมีการอัปเกรด ทำอะไรเพิ่ม แต่ว่าผมก็จะไปทำ เก็บรายละเอียดนะครับทำทำตกแต่งนิดหน่อยแล้วก็ทำชุดสีชุดไฟท้าย ทำสีไฟท้ายบังโคลนอ่ะ ประมาณนั้น ก็ ก็น่าจะสวยงามเนาะทำสี ทำบังโคลนทำไฟท้ายก็น่าจะปลอดภัยในระดับแล้วแล้วก็ อะไรล่ะคุณตำรวจเห็นจะจับไหมผมไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็ยังไม่เห็นเจอแต่แถวบ้านผม <laughs> เคลียร์ได้มีปัญหาคุยกันได้ อ่ะสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากในการติดตามรับชมรับฟังนะครับสุดท้ายก็ฝาก subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
We started strong, but it all went wrong. When you told me Sunday, we don't have time to complete this run, but we'll do it someday.
One day, suffice to say,
We've got to stray,
can't delay,
finding our way. Those one days and some days
will last
แล้วนานบ่ระยะเวลาการบันทึก เอาไป